สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่เส้นลาดพร้าวเนาะ บรรยากาศแดดยังเปรี้ยงเลยตอนนี้ แดดเปรี้ยงๆเลยกำลังจะเดินไปหา อะไรกิน หาข้าวทานนะครับหาข้าวกินนะ นี่เราอยู่ที่เส้นลาดพร้าวนะครับนะ กำลังจะเดินไปหาอะไรกิน เดินไปซอยสามสิบห้านะเดินไปหา ของกินนะ ดูสิว่าวันนี้เราจะ ได้อะไรมากินนะ อยู่ข้าวแล้วนะ เมื่อเช้าก็กิน ข้าวต้มวันนี้ก็ จะหาอะไรแซ่บๆว่าจะกินอ่าเขาเรียกอะไร ต้มเลือดหมู ต้ม อร่อยอร่อยนะครับนะ
อะไรนะครับ
ต้มเลือดหมู กำลังจะกลับไปกินกันนะครับเนาะ กำลังจะกลับไปกินเลยต้มเลือดหมู เราจะมาฝากเราจะ กินต้มเลือดหมูกัน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ร้านที่ทำงานนะครับ